ร้อยนวลพันนางที่สุดสะอางโสภาแม้เทพธิดาหยาดฟ้าไม่ขอข้องเกี่ยว ดวงใจสวามิภักดิ์นางเดียว หญิงใด ไม่เกี่ยวไม่แลไม่เลี้ยวแน่เที่ยวเจ้าเอ๋ยแม้เพียงจอมนางสถิตอยู่กลางดวงใจ หญิงอื่นใช่ไลทั่วไปไม่ขอเอื้อนเอ่ย ว่าจะสงวนไว้เพียงพี่เปรยเอื้อนคำรักเอ่ยเฉลยแต่เพียงนวลน้องอนง พี่จะปิดสอง นายนาไม่ให้แก้วตาสบพักนางใด อีกประตู หัวใจ พี่ยอมปิดตายไว้ เพียงอนงถึงแม้ทะเล เหือดหายภูเขาทลายราบลง แต่อกพี่นี้ ยังทำรงเทิดทูนอนงอยู่เหนือดวงใจ ขอเชิญเทวี สถิตเป็นสีคู่ชมเสวยราชพิรมชื่นชมด้วยรักยิ่งใหญ่ เป็นจอมพทูเนื้อนารีใดณกลางดวงใจ มิ่งขวัญหาไทยพี่นี้นาง เดียว